สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อเลยค่ะ หลังจากพูดคุยกันพักใหญ่ พี่ชายคนโตก็สะกดอารมณ์ไว้ไม่อยู่ เขาถามท่านหมอว่า บอกข้าหน่อย ท่านหมายความว่าอย่างไรที่บอกว่าไม่สามารถระบุสาเหตุของอาการป่วยนี้ได้ อาการของนายท่านผู้เฒ่ากับไต้ซือเหมือนไม่ใช่เจ็บป่วยเพราะโรคร้าย ถ้าไม่ใช่โรคแล้วป่วยได้อย่างไรเล่า ท่านกำลังจะบอกว่าทั้งคู่ถูกยาพิษอย่างนั้นหรือ ลูกชายคนที่สองยิ้มอย่างเลือดเย็น เล่ากับจะบอกบางอย่างเป็นใน ซงหุยเอ่ยขึ้นด้วยสีหน้าเคร่งเครียด พี่รองในจวนเราจะมียาพิษได้อย่างไรกัน ตอนนี้ซงเจียวเย่มีสีหน้าถอดแบบบิดาของเขาไม่ผิดเพี้ยน แววตาเย็นเยียบด้วยความไม่พอใจทำไมลุงของเขาพูดเช่นนี้ต่อหน้าคนนอก เขาเอื่อมระอากับพฤติกรรมพี่ชายของบิดาเหลือเกิน ท่านลุงสามของซงเจียวเย่คือพวกบ้าผู้หญิงโดยแท้ ตั้งแต่เดินเข้ามา เขายังไม่ละสายตาไปจากไปเซียงซิวเลย ในความคิดของเขานั้น หญิงงามเช่นนางไม่ได้มีให้เห็นบ่อยๆ จะไม่ให้เขาจ้องตาเป็นมันได้อย่างไร ไปเซียงซิวรู้สึกว่ามีสายตาจับจ้วงจับจ้องมาที่เรือนร่างของนาง จนหญิงสาวรู้สึกอึดอัด พอหันไปมองตามสายตาก็พบว่ามีชายวัยกลางคนผู้หนึ่งที่นางไม่เคยเห็นมาก่อนกำลังจ้องนางอยู่ เมื่อเห็นเช่นนี้หญิงสาวยิ่งรู้สึกไม่สบอารมณ์เป็นอย่างมาก นางจ้องอีกฝ่ายกลับไป เป็นการเตือนและเพื่อบอกว่านางไม่กลัวทว่าสายตาข่มขู่ของนางแทนที่จะทำให้อีกฝ่ายหยุดกลับได้ผลตรงกันข้าม คนที่เห็นคิดว่านางมองมาด้วยสายตา หากจะพูดอย่างสุภาพคืออ่อนหวานนุ่มนวล หากจะพูดตามตรงคือช่างยั่วยวนใจ ทำให้คนมองถึงกับตัวอ่อนระทวยลงได้เลย ดังนั้นพอท่านลุงสามได้สบสายตากับหญิงสาวก็ถึงกับนิ่งงันคล้ายตกอยู่ในภวังค์ราวกับว่าวิญญาณได้ออกจากร่างติดตามนางไปเรียบร้อยแล้ว ทันใดนั้นเองจู่ๆเขาก็รู้สึกเย็นวาบทั่วแผ่นหลังขนลุกซู่ไปทั้งตัวพอหันไปมองก็พบว่ามีสายตาเย็นเยียบคู่หนึ่งมองเขาอยู่ ลี่อ๋อง สายตาที่เข้มข้นคู่นั้นทำเอาเขาเย็นวาบจับขั้วหัวใจ ความเย็นเยือกเสียดแทงลึกถึงกระดูกท่านลุงสามรีบหันไปทางอื่นทันที ก่อนพูดโพล่งออกไปแบบไม่ทันคิด ฮึฮึจะไม่โดนวางยาได้อย่างไร เกิดมีใครอยากจะได้มรดกขึ้นมาเร็วๆ ก็ต้องรีบฉวยโอกาสตอนนี้แหละ หยาบคายสิ้นดี แม้แต่ไปเซียงซิวยังขมวดคิ้ว ชายผู้นี้พูดจาไร้ความคิด ทำไมถึงพูดกับน้องชายตัวเองแบบนี้ พี่สาม ท่านหมายความว่าอย่างไร ซ่งหุยถามกลับ น้ำเสียงไม่พอใจชัดเจน ท่านลุงสามไม่พูดอะไรต่อ ได้แต่ส่งเสียงฮึดฮัด เขาเพิ่งมาคิดได้ว่าตัวเองรีบร้อนเกินไป เขาควรจะกลั่นกรองคำพูดเสียก่อน ท่านลุงใหญ่จึงพูดขึ้นแทน ถ้าเช่นนั้นเจ้าก็อธิบายมาสิ คนที่ร่างกายแข็งแรงจู่ๆก็เป็นลมล้มพับไปได้อย่างไร ซ่งหุยเลือดขึ้นหน้าด้วยความโกรธ เขาสูดหายใจเข้าลึกๆ แต่ก็ยังระงับความขุ่นเคืองไว้ไม่อยู่ ซ่งเจียวเย่ที่เห็นท่าทางบิดา จึงเอ่ยขึ้นมาว่า เมื่อครู่ท่านหมอก็บอกแล้วว่า หาสาเหตุไม่พบ ถ้าเช่นนั้นพวกเราก็ลองให้หมอหลายๆท่านมาตรวจแล้วกัน เด็กๆไปตามหมอคนอื่นมา ไปเซียงซิวเองยังไม่แน่ใจว่าอาการของผู้อาวุโสทั้งสองมาจากพิษของดอกทิวลิปจริงหรือไม่ จึงยังไม่กล้าเอ่ยอะไรทั้งสิ้น นางไม่อยากหาเรื่องให้ตัวเอง เพียงเพราะคำพูดประโยคเดียว หญิงสาวจึงรอดูสถานการณ์ต่อ บ่าวรับใช้ตระกูลซ่งคล่องแคล่วว่องไว ในไม่ช้าก็เดินนำท่านหมอมาเพิ่มอีกสองคน แต่ท่านหมอทั้งสองก็หาสาเหตุของอาการป่วยไม่พบเช่นกัน ทุกคนต่างกระวนกระวายใจ บรรดาพี่ชายทั้งต่อว่าทั้งคาดคั้นซ่งหุยไม่หยุดหย่อน ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องให้เขาหาคำอธิบายมาให้ได้ซ่งเจียวเย่ถือว่าเป็นผู้ด้อยอาวุโส จึงพูดอะไรมากไม่ได้ ได้แต่นิ่งฟังด้วยท่าทางเคร่งเครียด ไปเซียงเซียวเองก็รู้สึกไม่ค่อยดี นางเริ่มเจ็บหน้าอก แอบซับเหงื่อตัวเองอยู่ตลอด ถึงหลงเหิงจะหันหลังให้นาง แต่เขาก็รู้ว่าไปเซียงซิวเหมือนไม่ค่อยสบายตัว ทว่าการต้องมามองพี่น้องทะเลาะกันเช่นนี้ ก็ไม่มีใครรู้สึกดีอยู่แล้ว ไม่ต้องพูดถึงหญิงสาวตัวเล็กๆบอบบางเช่นนางเรา เขาจึงเอ่ยแทรกขึ้นมาว่า เอาละ หากไม่มีหมอท่านใดสามารถตรวจพบสาเหตุการเจ็บป่วยครั้งนี้ ข้าจะส่งหมอหลวงมาตรวจอาการให้ เขาน่าจะหาสาเหตุได้ ซ่งหุยถอนใจด้วยความโล่งอก ถ้าเช่นนั้นต้องรบกวนลี่อ๋องแล้ว พูดจบซ่งหุยก็รู้สึกเจ็บหน้าอกอย่างรุนแรง ลมหายใจเริ่มติดขัด เขาจึงลองเหยียดแขนออกเพื่อจะได้หายใจสะดวกขึ้น ท่านพ่อเป็นอะไรขอรับซ่งเจียวเย่เห็นท่านพ่อของตนมีอาการไม่ค่อยดีก็รีบเข้าไปช่วยพยุงซ่งหุยโบกมือให้ลูกชายเขาสันนิษฐานว่าคงเป็นเพราะความตึงเครียดจากเหตุการณ์เมื่อครู่ที่พวกพี่ชายอาละวาดใส่จึงไม่ได้ใส่ใจมากนักแต่ไปเซียงซิวเข้าใจสถานการณ์ดีตอนนี้นางกำลังเดินตามลี่อ๋องออกไปจากห้องหญิงสาวรู้ดีว่าเมื่อหลงเหิงพานางออกไปแล้วผู้อาวุโสทั้งสองก็คงถูกปล่อยให้นอนอยู่ตรงนั้นต่อไปถ้าเป็นอย่างนั้นทั้งสองจะต้องดมพิษจนตายแน่ พอคิดเช่นนี้หญิงสาวก็หยุดฝีเท้าลง หลงเหิงที่เดินนำอยู่รับรู้ได้ทันทีว่าหญิงสาวไม่ได้ตามมาจึงหันมาถามเสียงเข้มเจ้าจะไม่กลับหรือไปเซียงซิวมองชายหนุ่มด้วยสายตาแน่วแน่ก่อนจะสูดหายใจยาวแล้วเอ่ยเสียงเบาว่าท่านอ๋องได้โปรดรอก่อนเพคะทำไมหรือแน่นอนว่าหลงเหิงต้องรออยู่แล้วแต่เขาก็อดที่จะถามไม่ได้ไปเซียงซิวหันกลับไปเผชิญกับสายตาอบอุ่นแฝงรอยยิ้มเบาบางที่มองนางอยู่ด้วยสีหน้าเปี่ยมเมตตา อมิตรพุทธอีกฝ่ายเอ่ยขึ้นมาคล้ายกับรู้ว่านางกำลังจะทำอะไรต่อไป หัวใจของไปเซียงซิวเต้นแรงหญิงสาวกัดฟันแน่นตัดสินใจพูดออกไปในที่สุด ที่จริงแล้วข้าเคยได้ยินอาการเช่นนี้มาก่อนท่านลุงสามถึงกับใจสั่นเมื่อได้ยินเสียงสาวงามเขารีบชิงถามขึ้นมาเป็นเพราะถูกยาพิษใช่หรือไม่ใช่เจ้าค่ะคำพูดของไปเซียงซิวทำให้ทุกสายตาหันมาจับจ้องที่นางเป็นตาเดียวจนหญิงสาวท้องไส้ปั่นป่วนไปหมด ถึงซงเจียวเย่จะรู้สึกว่าเรื่องนี้ผิดปกติแต่เขาก็ไม่คิดว่านางจะกล่าวหาพ่อของเขาเหมือนที่ลุงทั้งหลายทำจึงพูดกับนางว่าอนุซิวเชิญพูดต่อเถิด เมื่อได้รับอนุญาตจากซ่งเจียวเย่อีกทั้งมีหลงเหิงยืนอยู่ด้านหลังความมั่นใจของไปเซียงซิวจึงเพิ่มขึ้น ไม่มีใครวางยาพิษพวกเขาหรอกค่ะ ท่านลุงสามได้ยินแค่นี้ก็สงบปากไว้ไม่ไหวรีบเอ่ยขัดขึ้นมาอีกครั้งถ้าไม่ถูกคนวางยาแล้วโดนยาพิษได้อย่างไรหรือไปเซียงซิวสูดลมหายใจเข้าลึกๆชายผู้นี้ไร้มารยาทจริงจากดอกไม้ถ้าพวกเขาไม่เกรงใจแล้วทำไมนางต้องพูดสุภาพด้วยเล่าคำพูดนี้หญิงสาวได้แต่นึกในใจ ทุกคนต่างตกตะลึงกับคำตอบของนาง แม้แต่ท่านหมอทั้งหลายยังทำสีหน้าเหมือนไม่เชื่อถือ หมออย่างพวกเขายังตรวจไม่พบว่าคนป่วยถูกยาพิษเลย แล้วสตรีผู้นี้กล้าดีอย่างไร มาบอกว่าทั้งสองถูกยาพิษซ้ำเป็นพิษจากดอกไม้อีกด้วย น่าขันสิ้นดี ไปเซียงซิวรู้ดีว่าหลังจากที่นางพูดไปแล้ว จะต้องมีคำถามมากมายตามมาแน่นอน แต่หญิงสาวก็เตรียมใจเอาไว้แล้ว ทว่าพอเจอสายตาดูถูกดูแคลน หญิงสาวก็ยังอดประหม่าไม่ได้ หากทำได้นางก็อยากจะวิ่งออกไปจากตรงนี้ ไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ หากแต่คราวนี้มีเสียงหนึ่งดังมาจากด้านหลังนาง อย่างนั้นหรือ ถ้าเช่นนั้นเจ้าลองอธิบายมาสิว่า ทำไมเจ้าถึงคิดว่าสาเหตุมาจากดอกไม้ คำถามราบเรียบตรงประเด็น เล่ากับหอกแหลมคมพุ่งแหวกอากาศ มาทำลายสถานการณ์หนักหน่วงตรงหน้า น้ำเสียงทรงพลังดึงความสนใจมาจากทุกคนในห้องทันที ไปเซียงซิวไม่รู้ว่าอีกฝ่ายพูดเพื่อช่วยเหลือนางหรือไม่ หญิงสาวรู้แค่ว่าเมื่อได้ยินเสียงนี้ นางพันรู้สึกเหมือนมีใครมาโอบอุ้มนางไว้ เป็นเพราะดอกทิวลิปพวกนั้นเจ้าค่ะ นิ้วเรียวยาวของนางชี้ไปยังดอกไม้ที่ไม่มีใครรู้จัก ที่อยู่ในกระถางรอบห้องพระแห่งนี้ น่าขันนัก ดอกไม้จะมีพิษได้อย่างไร ท่านลุงใหญ่ตระกูลซ่งหัวเราะเสียงดัง ดอกทิวลิปมีพิษที่สามารถส่งผลต่อคนที่มีสุขภาพไม่แข็งแรง หากดมกลิ่นของมันเข้าไปมากๆ ลมหายใจจะติดขัด หายใจไม่สะดวกหรือร้ายกว่านั้นก็คือ อาจจะทำให้หมดสติได้เจ้าค่ะ ไปเซียงซิวตอบ เป็นไปได้อย่างไรกัน ท่านลุงรองถามอย่างไม่เชื่อ ไม่เฉพาะเขาที่ไม่เชื่อคำพูดนาง ทุกคนในที่นี้ต่างก็ไม่มีใครเชื่อเช่นกัน แต่ประโยคต่อมาของไปเซียงซิวก็ทำเอาทุกคนถึงกับอ้ำอึ้งพูดไม่ออก ตอนนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าพวกท่านจะเชื่อหรือไม่ เพราะอย่างไรพวกเราก็ต้องจัดการปัญหานี้ใช่ไหมเจ้าคะ สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องช่วยผู้อาวุโสทั้งสองก่อน นางพูดชัดเจนตรงประเด็น ซ่งเจียวเย่รีบถามทันควัน ถ้าเช่นนั้นอนุซิว เจ้าเสนอให้จัดการอย่างไรหรือ โปรดชี้ชัดมาได้เลย ลี่อ๋อง นางคืออนุของท่านใช่หรือไม่ หากใช่ท่านก็ช่วยสั่งสอนนาง ไม่ให้พูดจาไร้สาระในยามคับขันเช่นนี้ด้วย ท่านลุงใหญ่เอ่ยด้วยน้ำเสียงเยาะยัน เล่ากับคำพูดของไปเซียงซิว เป็นเพียงเรื่องล้อเล่นขำๆเรื่องหนึ่งเท่านั้น ทุกสายตาหันไปจับจ้องอยู่ที่ลี่อ๋อง ผู้ที่ยืนนิ่งเอามือไพล่หลัง ใบหน้าชายหนุ่มฉายแววความเด็ดขาดและเชื่อมั่นในตัวเอง ทุกคนเงียบกริบเล่ากับกำลังรอสัญญาณบางอย่างจากเขา การได้มาซึ่งอำนาจของแต่ละคนนั้นแตกต่างกัน ฮ่องเต้ก็มีอำนาจในฐานะผู้ปกครองแว่นแคว้น ส่วนเสนาบดีก็มีอำนาจของขุนนาง ทว่าอำนาจของบางคนได้มาจากยศถาบรรดาศักดิ์และการหล่อหลอมจากสมรภูมิรบ ซึ่งคนนั้นก็คือลี่อ๋อง หลงเหิงเกิดมาในตระกูลขุนนางที่สืบเชื้อสายกันมายาวนาน จนมาได้รับมอบหมายให้ดูแลกองทัพอันห้าวหาญ แม่ทัพแกร่งกล้าที่ไม่เคยยอมก้มหัวให้ใครในสนามรบ ผู้มีอำนาจเบ็ดเสร็จเหนือทัพใหญ่ แม้แต่ฮ่องเต้ก็ยังต้องรับฟังเขา ด้วยเหตุนี้ทุกคนในห้องจึงลอกคำพูดของท่านอ๋องอย่างใจจดใจจ่อกระทั่งไปเซียงซิวที่มาจากยุคสมัยใหม่ยังสัมผัสได้ถึงพลังอำนาจในตัวเขาที่แผ่ออกมาจากร่าง ตอนนี้นางไม่กล้ามองด้วยซ้ำว่าเขาจะมีปฏิกิริยาอย่างไรกับคำพูดติเตียนแบบไม่ไว้หน้าของลุงซ่งเจียวเย่ ไร้สาระหรือพวกท่านคิดว่าการช่วยคนเป็นอันดับแรกเป็นเรื่องผิดงั้นหรือ หรือพวกท่านมีแผนการอื่นในใจแล้ว พี่น้องตระกูลซ่งได้แต่อ้าปากแล้วก็หุบลง ไม่มีใครกล้าพูดออกมาสักคำ เพราะหากพูดโต้แย้งออกไป ก็เท่ากับว่าพวกเขามีแผนการอื่นในใจ อย่างที่หลงเหิงว่าจริงๆ เมื่อหลงเหิงเห็นว่าไม่มีใครพูดอะไรต่อแล้ว จึงหันไปทางไปเซียงซิว เจ้ายังยืนนิ่งอยู่ทำไม ไหนบอกว่าช่วยชีวิตคนสำคัญที่สุด ไปเซียงซิวเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นเทา ผู้อาวุโสทั้งสองมีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวก ดังนั้นพวกเราต้องเริ่มจากเอาดอกไม้พวกนี้ออกไปก่อน แล้วเปิดหน้าต่างเพื่อให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกเจ้าค่ะ บ่าวรับใช้จัดการทำตามคำพูดของนางทันที กระถางทิวลิปถูกนำออกไปอย่างรวดเร็ว หน้าต่างทุกบานถูกเปิดออก หลังจากมีลมพัดเข้ามาในห้อง ผู้ป่วยทั้งสองก็รู้สึกว่าอาการแน่นหน้าอกลดลง ส่วนซ่งฮุยเองที่เมื่อครู่ก็เกิดอาการหายใจติดขัด มาตอนนี้กลับหายใจสะดวกดังเดิม จึงเกิดความเชื่อมั่นในตัวไปเซียงซิวขึ้นมาไม่น้อย สีหน้าใต้เท้าซ่งจึงผ่อนคลายลง แล้วถามว่าต้องทำอะไรอีกไหมแม่นางไป ไปเซียงซิวเองก็รู้สึกหายใจได้คล่องขึ้นเช่นกันนำผ้าชุบน้ำหมาดๆมาเช็ดหน้าให้คนป่วยให้ใช้น้ำอุ่นนะเจ้าค่ะอย่าใช้น้ำเย็นหลังบ่าวรับใช้ทำตามที่นางบอกสีหน้าคนป่วยทั้งสองก็เริ่มดีขึ้น ซ่งเจียวเย่ที่เฝ้ามองอยู่ตลอดพันโล่งอกในใจรู้สึกทึ่งและรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณปายเซียงซิว เขามองหญิงสาวสั่งการบ่าวแต่ละคนที่อยู่ในห้องในโลกนี้มีสตรีหลากหลายประเภททว่าสตรีที่มีไหวพริบและสติปัญญาหลักแหลมแต่ไม่ชอบแสดงตนให้เป็นที่โดดเด่นเช่นนางนั้นไม่ค่อยพบเห็นจริงๆหากลองเทียบกับหลินเซียนจือหญิงผู้นั้นเชี่ยวชาญด้านกวีมีรูปโฉมงดงามทำให้ได้รับการกล่าวขวัญว่าเป็นหญิงที่มีพรสวรรค์ที่สุดคนหนึ่งแต่หญิงตรงหน้าเขานี่สิกลับไม่มีใครรู้จักนางยังคงรักษาความเรียบง่ายไว้ได้ต่อไป ไปเซียงซิวมีรูปร่างหน้าตางดงามกว่าหลินเซียนจือทั้งยังรู้จักการทำอาหารมังสวิรัติและมีความรู้รอบตัวมากมาย นางเป็นไข่มุกเม็ดงามท่ามกลางเม็ดทรายหากเขาได้มีโอกาสรู้จักนางก่อนหน้านี้เขาคงจะไปขอนางถึงหน้าประตูบ้าน แต่น่าเสียดายนางเป็นอนุของคนอื่นไปเสียแล้วในขณะที่ซ่งเจียวเย่กำลังจมอยู่ในห้วงความคิดของตัวเองอยู่นั้นนายท่านผู้เฒ่าตระกูลซ่งก็รู้สึกตัวเขายังคงไอเล็กน้อยหายใจหอบอยู่บ้างช่างทรมานจริงๆ ซ่งฮุยรีบเข้าไปดูบิดาใกล้ๆก่อนถามว่า ท่านพ่อท่านรู้สึกดีขึ้นแล้วใช่ไหมนายท่านผู้เฒ่าตอบเสียงเหนื่อยอ่อนดีขึ้นบ้างแล้วทำไมใต้สื่อหุยโซยังไม่ฟื้นอีกเล่าขณะที่สองพ่อลูกพูดกันอยู่ใต้สื่อหุยโซก็รู้สึกตัวพอดีชัดเจนแล้วว่าผู้อาวุโสทั้งสองได้รับพิษจากดอกทิวลิปแน่นอน ไปเซียงซิวถอนใจด้วยความโล่งอก ดีใจที่สามารถช่วยพวกเขาได้ หากนางประเมินสถานการณ์ผิดพลาดจนเป็นเหตุให้พวกเขาได้รับการรักษาที่ถูกต้องช้านางต้องรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตแน่ตอนนี้นายท่านผู้เฒ่าลุกขึ้นมานั่งได้แล้วหลังจากจิบน้ำชาได้ครู่หนึ่งเขาก็สอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะที่ตนเองไม่รู้สึกตัวจึงได้รู้ว่าไปเซียงซิวเป็นผู้ช่วยชีวิตเขา นายท่านผู้เฒ่าก็หันไปยิ้มให้นางอย่างใจดี แต่ทันทีที่รู้ว่าอาการป่วยของเขาทำให้ลูกชายมีปัญหากัน โดยที่พี่ชายทั้งสี่ชวนน้องเล็กทะเลาะ เขาก็มีสีหน้าเคร่งเครียด เอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด พวกเจ้ายังรออะไรอีกออกไปให้หมด สี่พี่ชายตระกูลซ่งทำอะไรไม่ถูก รีบถอยออกจากห้องเพื่อไม่ให้ผู้เป็นบิดาโมโห มากไปกว่านี้ หลังจากนั้นนายท่านผู้เฒ่าก็เอ่ยกับไปเสียงซิวว่า ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะรู้จักดอกไม้พวกนี้ ข้าบังเอิญไปพบมันแล้วเห็นว่าสวยดีก็เลยให้คนนำมาวางไว้ในห้องพระ ไม่นึกมาก่อนเลยว่าดอกไม้นี้จะมีพิษสงซ่อนอยู่ คงต้องเอาไปทิ้งทั้งหมดเสียแล้ว ไม่ต้องทิ้งหรอกเจ้าค่ะ ตามจริงแล้วดอกทิวลิปไม่ได้มีอันตรายเพียงนั้น นอกจากจะมีจำนวนมากในพื้นที่ปิดทึบ แต่หากปลูกกลางแจ้งดอกไม้นี้จะดูสวยงาม เจริญตามากนะเจ้าค่ะ ถึงอย่างไรไปเซียงซิวก็ยังคิดว่าดอกทิวลิปสวยงามอยู่ดี เพียงแต่ต้องปลูกให้ถูกที่ เมื่อรู้ว่านางไม่อยากให้เขาทำลายดอกไม้พวกนี้ นายท่านผู้เฒ่าก็อดยิ้มไม่ได้ หากเจ้าชอบเจ้าก็เอาไปทั้งหมดได้เลย ข้าไม่กล้าปลูกเจ้าต้นนี้อีกแล้วล่ะ ขอบคุณนายท่านผู้เฒ่ามากเจ้าค่ะ ไปเซียงซิวเอ่ยด้วยท่าทางโล่งอก เหตุการณ์ทั้งหมดอยู่ในสายตาใต้ซือหุยกวง ดูเหมือนเขาจะไม่ยอมปล่อยนางไปง่ายๆ สีกาเมื่อคู่เจ้าจะจากไปเลยก็ได้ แล้วเจ้าหันกลับมาทำไม ใต้ซือหุยกวงถามยิ้มยิ้ม ไปเซียงซิวอยากจะกรอกตาแล้วตอบกลับไปว่า ข้าก็ยังถามตัวเองอยู่เหมือนกัน แต่ตอนนี้มีสายตาหลายคู่ที่จับจ้องนางอยู่ ที่สำคัญคือพญามัจจุราชยืนอยู่ด้านหลังนางเสียด้วย หญิงสาวจึงตอบว่า คงเป็นเพราะข้าพอรู้วิธีที่สามารถช่วยได้เจ้าค่ะเอาละค่ะเพื่อนๆค่ะเรื่องนี้นะคะ ท่านผู้แต่งนิยายก็ใช้ภาษาสวยงามมากเลยนะคะ พาเราอ้อมโลกไปก่อน แล้วก็กลับเข้ามาที่ประเด็นนะคะ จริงๆแล้ว ถ้าเกิดว่านางเอกของพวกเรานี้อธิบายเนี่ยหวานว่าน่าจะแบบพารากราฟเดียวย่อหน้าเดียวอะค่ะ ก็คงจะจบได้แล้ว <laughs> แต่ว่านี้ท่านผู้แต่งนะคะ ก็แบบพาเราอโลฮาไปกับจินตนาการใช้ภาษาสวยๆเนาะอ้อมไปอ้อมมาแล้วก็กลับมาตรงจุดที่ว่าโอเค จะช่วยได้ยังไงก็แค่ยกนะได้ต้นไม้เหล่านี้ออกไปก่อนแล้วก็เปิดหน้าต่างให้หมดนะคะเพื่อนๆเอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อใน episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ